สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม สอง ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรากลับมาเจอกับวิชาภาษาไทยครูพลอยเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะเรียนในวรรณคดีเรื่องที่สองของชั้นม สอง ก็คือเรื่องบทเสภาสามัคคีเสวกนั่นเอง อ่าบทเสภาสามัคคีเสวกนะคะ เราจะเรียนด้วยกันสองตอนนะคะ อ่านว่าบทเสภาสามัคคีเสวกนะลูก ไม่ใช่เสวกนะคะนะคะ เรื่องนี้นะคะเราจะมีอยู่ทั้งหมดสองตอนที่เราจะต้องเรียนรู้นะคะ ถ้าตามในหนังสือของนักเรียนน่ะนะคะ จะเป็นสองเรื่องนะคะที่เราต้องอ่านแล้วก็ถอดคำประพันธ์นะคะ คือตอนวิศวกันมาแล้วก็สามัคคีเสวกนั่นเองนะคะ อ่ะก่อนอื่นมาดูความเป็นมาก่อนเลยนะคะลูก บทเสภาสามัคคีเสวก อ่านว่าเสวกนะคะ ซึ่งคำว่าเสวกนั้นหมายถึงข้าราชการในราชสำนักนั่นเองนะคะ เป็นบทประพันธ์ของรัชกาล ที่หกนะคะ หรือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะคะ บทเสภาสามัคคีเสวกนี้นะคะ เป็นบทที่ใช้สำหรับขับอธิบายในเรื่องการฟ้อนรำตอนต่างๆ มีขนาดสั้นๆ มีสี่ตอนนะคะ ซึ่งตอนที่หนึ่งอ่ะนะคะ บทเสภาตอนที่หนึ่ง ชื่อว่ากิจการแห่งพระนนทรีนะคะ กิจการแห่งพระนนทรีตอนที่สอง บทเสภาตอนที่สอง ชื่อว่ากรีนิรมิตนะคะ กรีนิรมิตนะคะ บทเสภาตอนที่สาม ชื่อว่าวิศวกันมา และตอนที่สี่คือ สามัคคีเสวกนั่นเองนะคะ อ่ามาดูความเป็นมาต่อกันนะคะ เนื้อหาในแต่ละตอนนั้นเนี่ยจะมีแนวคิดที่เสนอแนวคิดที่แตกต่างกันแต่ก็มีความสำคัญ มีใจความคล้ายๆกันก็คือเน้นในเรื่องของอะไรลูกความสามัคคี แล้วก็ความจงรักภักดีของข้าราชการที่มีต่อใครคะ มีต่อพระเจ้าแผ่นดิน มีต่อพระมหากษัตริย์ต่อบ้านต่อเมืองของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งในหนังสือที่คัดมาให้เราเรียนเนี่ย นะคะ เรียนแค่สองตอนนะคะลูก คือตอน อ่า ตอนอะไรนะ ตอนเสภา ตอนที่สาม คือตอนที่สามวิศวกันมา แล้วก็ตอนที่สี่สามัคคีเสวกนะคะ อ่า มาดูนะคะ หน้านี้บอกว่าโดยเริ่มแรกเนี่ยเป็นเพียงการแสดงที่มีชื่อว่าระบำสามัคคีเสวกนะคะ ซึ่งเป็นเพียงการรำตามเพลงหน้าพาทย์ไม่มีบทร้องมีแก่ท่ารำต่างๆเท่านั้นนะคะ ต่อมามีการคิดค้นแต่งบทเสภาเกิดขึ้นเป็นเพลงเสภาเป็นบทเสภา ก็เลยนำมาประกอบนะคะ ใช้เล่นกันในช่วงเวลาพักนะคะ เพื่อให้อะไรคะลูก เพื่อให้ พวกเครื่องดนตรีเนี่ยพวกหน้าพิณหน้าพาทย์ต่างๆได้เป็นการพักผ่อนหย่อนคลายกล้ามเนื้อที่เราตีกันมาตั้งนานและมันเมื่อยนะคะก็เลยใช้บทเสภาเนี่ยมาขับร้องแทนนักเรียนนึกถึงการขับบทเสภาน่ะใครไม่เคยฟังไปหาดูได้ไงใดในช่อง YouTube ก็ได้ค่ะการขับร้องเสภามันจะมีเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งที่ให้จังหวะคือกรับนั่นเองเนาะ อ่ามาดูนะคะตอนแรกครูพลอยเกริ่นไว้แล้วว่าผู้แต่งคือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่หกนะคะซึ่งพระองค์เนี่ยทรงแต่งเรื่องนี้ขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ยังไม่เกิดครูก็ยังไม่เกิดสาเหตุการแต่งคืออะไร เขาบอกว่ารัชกาลที่หกเนี่ยทรงแต่งขึ้นเรื่องนี้ขึ้นมาตามคำกราบบังคมทูลของพระยาธรรมาธิกรนาธิบดีนะคะนะคะไปดู ผู้แต่งก็คือรัชกาลที่หกนะคะ ตลอดระยะเวลาที่ครองราชย์สิบห้าปีรัชกาลที่หกครองราชย์สิบห้าปีพระองค์ทรงประกอบพระราชกรณียกิจต่างๆมีความสามารถในหลายๆด้านทั้งการทหารการปกครองการต่างประเทศแต่หารู้ไหมว่ารัชกาลที่หกทรงมีความถนัดด้านการประพันธ์อักษรศาสตร์เนี่ยอักษรศาสตร์การแต่งหนังสือประพันธ์คำกลอนบทกลอนบทหนังสือต่างๆนะคะ ซึ่ง ผลงานของรัชกาลที่หกเนี่ยมีหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นบทละครบทความสารคดีนิยายเรื่องสั้นต่างๆเช่นเรื่องมัทนพาธา โรมิโอและจูเลียตนิทานทองอินหัวใจนักรบโคลนติดล้อแบบนี้เป็นต้นเนาะ อ่ะมัทนาพาธานางดอกกุหลาบ อันนี้จะเป็นวรรณคดีของชั้นม หก นะคะนิทานทองอิน นิทานทองอินเคยเรียนตอนประถม เนาะอ่ะหัวใจนักรบ โคลนติดล้ออันนี้จำไม่ได้แล้วครูพอจำไม่ได้ว่ามันเป็นวรรณคดีที่เรียน ชั้นไหนหัวใจนักรบนี่น่าจะมหกมปลายนะคะอ่ะทีนี้ผู้แต่งของเรารัชกาลที่หกบอกไปแล้วว่าท่านมีความสามารถในการแต่งคำประพันธ์เขียนหนังสือนู่นนี่นั่นเยอะต่างๆมากมายนะคะจนได้รับยกย่องจากวรรณคดีสโมสรว่าเป็นยอดของวรรณคดีหรือเป็นหนังสือที่ดีไอ้วรรณคดีสโมสรเนี่ยเป็นการยกย่องหนังสือเล่มใดเล่มหนึ่งให้ว่าเป็นยอดของหนังสือดีในยอดในแต่ละเรื่องนะคะก็คือที่ได้รับว่าเป็นยอดวรรณคดีก็คือเรื่องหัวใจนักรบ ถือได้ว่าเป็นยอดของบทละครพูดร้อยแก้วแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องมัทนาพาธาเป็นยอดของบทละครพูดคำฉัน นะคะ อ่ะรู้ไว้ใช่ว่าบอกว่าอะไร วรรณคดีสโมสรนะลูกเป็นวรรณคดีที่รัชกาลที่หกเนี่ย ตั้งขึ้นเพื่อกำหนดประเภทของหนังสือและก็หลักเกณฑ์ในการพิจารณาจะยกย่องว่าหนังสือเล่มไหนดีถ้าเล่มนั้นดีก็ให้เป็นหนังสือที่ดีนะคะและในรัชสมัยของพระองค์ถือได้ว่าเป็นยุคที่ทำไมวรรณคดีวรรณกรรมเนี่ยรุ่งเรืองที่สุดแล้ว นะคะตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงยุคของท่านรัชกาลที่หกเนี่ยรัชกาลที่หกเป็นยุคที่ฟื้นฟูวรรณคดีวรรณกรรมให้มันบูมยิ่งขึ้นนะคะหรืออะไรที่มันไม่ดีปรับใหม่ท่านก็นำให้ผู้ที่มีฝีมือมาปรับมาเขียนใหม่เนาะ อ่ะต่อมาอันนี้ยังอยู่ของเรื่องรัชกาลที่หกนะพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกเนี่ยได้รับการ ได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่าสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าซึ่งหมายถึงอะไรคะลูก ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ นะคะซึ่งรัชกาลที่หกได้ยังรางวัลอีกนะเป็นรางวัลที่ยกย่องจากยูเนสโก นะคะให้ ทรงเป็นหนึ่งในห้าของนักปราชญ์ไทย นะคะในสมัย สองพันห้าร้อยสิบห้า อ่ะต่อไปนะคะหัวข้อลักษณะคำประพันธ์ลักษณะคำประพันธ์ก็คือเป็นประเภทของคำประพันธ์ที่ผู้แต่งเลือกมาใช้ในเรื่องนี้นะคะซึ่งในเรื่องนี้รัชกาลที่หกได้เลือก ลักษณะคำประพันธ์คือกลอนเสภา นะคะกลอนเสภามีลักษณะยังไงทบทวนให้กลอนเสภานะคะมีลักษณะดังนี้นะคะหนึ่งเนื้อความตอนหนึ่งหนึ่งจะมีคำกลอนกี่คำก็ได้นะคะสอง จำนวนคำในแต่ละวรรคเนี่ยอาจไม่เท่ากันบางวรรคมีหกคำบางวรรคมีสิบคำตามความเหมาะสมนะคะสาม การส่งและรับสัมผัสก็คือคำสุดท้ายของวรรคหน้า ก็คือวรรคสดับและวรรครองเนี่ยนิยมส่งสัมผัสไปยังคำที่หนึ่ง ถึงห้าก็ได้ คำใดคำหนึ่งของวรรคหลังนะคะและคำสุดท้ายของ วรรคส่งของกลอนบทแรกสัมผัสไปยังคำสุดท้ายของวรรครับในบทต่อไปนักเรียนนึกถึงแผนผังกลอนแปดเหมือนกันเลยแต่อีกลอนเสภาเนี่ยมันไม่จำกัดจำนวนคำนะอันนี้นักเรียนรู้จักไหมลูกกรับนะคะเป็นเครื่องดนตรีที่ใช้ประกอบจังหวะในการอะไรนะขับเสภา นะคะอ่ะนี่ไงอันนี้เป็น แผนผังลักษณะคำประพันธ์กลอนเสภานั่นเองเนาะ ทั้งช่างปั้นเออมีช่างปั้นช่างเขียนเพียรวิชาอีกช่างสถาปนาถูกทำนองทั้งช่างรูปประพันธ์สุวรรณกิจช่างประดิษฐ์รัชดาสง่าผ่องอีกช่างถมลายลักษณะจำลอง อีกช่ำชองเชิงรัตนประการนะคะซึ่งในเรื่องของ บทเสภาสามัคคีเสวกตอนวิศวกันมาเนี่ยมันจะพูดถึงงานช่างสิบหมู่ที่ปรากฏอยู่ในสมัยนั้นอ่ะยกตัวอย่าง เช่นงานช่างปั้นช่างแกะสลักช่างทอง ช่างอะไรอีกช่างเงินช่างอัญมณีช่างทองรูปพรรณ ต่างๆนะคะซึ่งมันจะปรากฏอยู่ในกรอนหนังสือนักเรียนเนี่ยอย่างที่ครูพลอยถือมาเนี่ยเห็นไหม เออมันจะปรากฏทั้งหมดงานช่างสิบหมู่นะคะถ้าใครมีโอมีโอกาสมีเวลาก็ไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้นะคะ อ่ะทีนี้มาดูลักษณะของกลอนเสภาเมื่อกี้บอกไปแล้วไปเนาะ การขับเสภาบ้าง การขับเสภาบอกว่าเป็นการละเล่นพื้นบ้านของไทยที่มันมีมาตั้งแต่ในสมัยไหนแต่ไรแล้วนะคะโดยผู้ขับเสภาจะใช้เครื่องดนตรี ชนิดหนึ่งคือกรับที่ทำจากไม้นะคะไม่ว่าจะเป็นไม้ชิงชันไม้ประไม้พยุงนะคะขยับเป็นจังหวะประกอบกันนักเรียนบางคนม สอง อาจจะเคยตีกรับกันมาแล้วเนาะถ้าใครยังไม่เคยตีลองไปตีนะคะ อ่า มาดูบทนำเรื่องนะคะ ปิ้วปิ้วปิ้วหมุนก่อนเนาะ เดิมเล่าเรื่องเป็นนิทานนะคะเดิมเล่าเรื่องเป็นนิทานบทเสภาสามัคคีเสวกเมื่อกี้เราบอกแล้วว่าเป็นบทประพันธ์ของรัชกาลที่หกนะคะนำมาสู่ จึงเล่าเป็นนิทานผูกกับกลอนใช้บทเสภาโดยใช้กรับเป็นเครื่องดนตรีประกอบ อ่า อันนี้พูดไปแล้วที่มาของเรื่องเนาะ อ่าเนื้อเรื่องย่อเนื้อเรื่องย่อเมื่อกี้พลอยบอกไปแล้วว่าบทเสภาสามัคคีเสวกมีทั้งหมดสี่ตอนอันนี้เป็นแผนผังให้เห็นชัดเจนเห็นไหมคะแสดงแนวคิดเกี่ยวกับการยกย่องเทพเจ้ากล่าวถึงความสามัคคีแล้วก็ความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ตอนที่หนึ่งกิจการแห่งพระนนทรี อ่ะพระนนทีขอโทษทีกิจการแห่งพระนนทีกล่าวถึง การสรรเสริญพระนนทีว่าเป็นเทพ เสวกที่ถือเป็นตัวอย่างของเสวกที่ดีโดยพระนนทีทำหน้าที่อะไรลูกรับใช้องค์พระอิศวรอย่างซื่อสัตย์นะคะมีความซื่อสัตย์ต่อองค์พระอิศวรเป็นอย่างมากต่อไปตอนที่สองตอนที่สองชื่อว่ากรีนิมิตกรีนิมิตนี่กล่าวถึงใครกล่าวถึงพระคเนศเทพเจ้าพระพิฆเนศก็ได้เออพระคเนศพระพิฆเนศนะคะเป็นเทพแห่งวิชาศิลปะต่างๆทุกแขนงศิลปะวิทยาเป็นผู้สร้างช้างตระกูลต่างๆด้วย อ่ะต่อไปตอนที่สามวิศวกันมา วิศวกันมากล่าวถึงพระ วิศวกรรมเทพผู้ให้กำเนิดการก่อสร้างและงานช่างต่างๆนานา และสุดท้ายตอนที่สี่สามัคคีเสวกกล่าวถึงความสำความสามัคคีในหมู่ราชเสวกที่ให้ยึดมั่นในความจงรักภักดีมีความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่นั่นเอง อ่ะต่อไป มาดูบทวิเคราะห์นะคะ อันนี้เป็นบทเสภาสามัคคีเสวกตอนวิศวกันมา ที่เราเรียนมีสองตอนคือวิศวกันมากับสามัคคีเสวกนะคะ บทวิเคราะห์ ของตอนวิศวกันมาในคุณค่าด้านเนื้อหากล่าวถึงอะไร นะคะ บอกว่า ตอนนี้บทเสภาสามัคคีเสวกเป็นบทสำหรับขับอธิบายนำเรื่องในการฟ้อนรำต่างๆ มุ่งเน้นเพื่อการสรรเสริญพระวิศวกรรมเป็นเทพแห่งการช่างต่างๆทั้งปวงทุกสาขา นะคะ ประโยชน์ของวิชาการช่างศิลปกรรมทำให้ทำไม เจริญหูเจริญตา มันมีนี่ไง ในบทคำประพันธ์ในหนังสือนักเรียนที่เราเคยท่องอักขยานว่าอันชาติใดไร้ช่างชำนาญศิลป์เหมือนนารินไร้โฉมบรรโลมสง่าใครใครเห็นไม่เป็นที่จำเริญตาเขาจะพากันเย้ยให้อับอายศิลปกรรมนำใจให้ส่างโศกช่วยบรรเทาทุกข์ในโลกให้เหือดหายจำเริญตาพาใจให้สบายอีกร่างกายก็จะพรสุขจรานแม้ผู้ใดไม่นิยมชมสิ่งงามเมื่อถึงยามเศร้าอุราน่าสงสารเพราะขาดเครื่องระงับดับรำคาญโอสถใดจะสมานซึ่งดวงใจเขากล่าวถึงอะไรคุณประโยชน์ของงานช่างต่างๆถ้าใครไม่เห็นความสำคัญของศิลปะ ต่างๆไม่ฟังเพลงไม่ดูรูปภาพไม่เสพอะไรที่เป็นศิลปะก็เหมือนกับผู้หญิงที่มันทำไมคะ เหมือนกับนารินไร้โฉมบรรมสง่าเหมือนกับผู้หญิงที่มันไม่มีความงามผู้หญิงเนี่ยมันต้องรู้จักแต่งตัวแต่งองค์ทรงเครื่องใช่ไหมถ้าผู้หญิงมันไร้ความงามผู้ชายมันก็จะไม่มองนะคะอีกทั้งศิลปกรรมนำใจให้ส่างโศกก็คือศิลปกรรมเนี่ยทุกศาสตร์ทุกแขนงมันช่วยบรรเทาความทุกข์ความโศกในใจของเราได้นะคะทำให้มีความสบายอกสบายใจมีความสุขเมื่อกาย มีความสบายสบายใจใช่ไหมร่างกายของเราก็จะแข็งแรงนั่นเองนะคะอ่ะไปต่อ อ่ะเมื่อกี้ไงบทนี้ที่ครูพลอยพูดเมื่อกี้นะคะ อ่ะผ่านเลยนะ บทนี้ผ่าน อ่ะต่อไปมาดูการบทวิเคราะห์ในคุณค่าด้านวรรณศิลป์นะคะ นะคะด้านวรรณศิลป์ของตอนวิศวกันมา มีการใช้ถ้อยคำดังนี้หนึ่งใช้คำง่ายๆสั้นๆเข้าใจได้ทันทีเช่นจำเริญตาพาใจให้สบายอีกร่างกายก็จะพลอยสุขสลานช่วยบำรุงช่างไทยให้ถาวรอย่าให้หย่อนกว่าเขาเราจะอายเห็นไหมเป็นคำสั้นๆง่ายๆอ่านปุ๊บเข้าใจปั๊บสามารถสามารถเข้าใจความได้ไม่ต้องไปความลึกล้ำให้มันซ้ำซ้อนเนาะ อ่ะต่อไปข้อที่สองนะคะข้อที่สอง การใช้โวหารในการเปรียบเทียบเปรียบเทียบเชิงอุปมาอุปมาเป็นการเปรียบเทียบอยู่แล้วมาดูตัวอย่างว่าเปรียบอะไรเหมือนอะไรอันชาติใดไร้ช่างชำนาญศิลป์เหมือนนารินไร้โฉมบรรรมสง่า อันชาติใดประเทศชาติใดที่ไม่มีช่างไม่มีงานศิลป์ต่างๆให้เราได้เชยชมเหมือน เหมือนคำว่าเหมือนเป็นการเปรียบเทียบเป็นอุปมาโวหารนะคะลูกเหมือนกับนารินนารินหมายถึงผู้หญิง เหมือนกับนารินไร้โฉมบรรรงสง่าก็เหมือนกับผู้หญิงที่มันไม่มีความสวยความงามนั่นเองนะคะต่อไปเหมือนคนป่าเหมือนคนป่าคนไพรไม่รุ่งเรืองจะพูดด้วยก็เปลืองซึ่งวาจา นะคะพูดด้วยไม่รู้เรื่องใครที่ไม่มีดนตรีในหัวใจไม่มีศิลปะในหัวใจไปคุยกับคนอื่นก็ไม่รู้เรื่องมันก็คนอยู่ในป่านะคะพูดกับคนในเมืองเขาก็ไม่ได้ไม่รู้เรื่องนั่นเอง อ่ะ อ่ะต่อไปความรู้จักวรรณคดีนะคะหนึ่งละได้ได้รับความรู้เกี่ยวกับงานช่าง สาขาต่างๆนักเรียนไปหาความรู้ได้นะงานช่างสิบหมู่นะอย่างเช่นช่างเขียนช่างทองช่างปั้น มี ช่างสถาปนาช่างประดิษฐ์ช่างเงิน น่ะแบบนี้เป็นต้นนะคะสองการช่างมีคุณค่า อันนี้เป็นให้เป็นการให้ความสำคัญของการช่างต่างๆสังเกตได้ตามวัดวาอารามต่างๆที่เราไปตามสถาปัตยกรรมต่างๆเห็นแล้วทำไมลูกสวยโอ้โห ไม่เคยเห็นแบบนี้เนาะเห็นแล้วอลังการการช่างเนี่ยมีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือช่วยให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองมีความงามเมื่อผู้คนพบเห็นโอ้ยสบายใจสบายตาคลายทุกข์คลายโศกได้นะคะ อ่ะต่อไปข้อคิดที่นำ ข้อคิดนำชีวิตนะคะอันนี้ ในตอนวิศวกันมานะลูกหนึ่งบอกว่าศิลปกรรมทำให้โลกสดใสสวยงามและแสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติได้สองเราควรยกย่องวิชาชีพงานช่างและช่วยการบำรุงงานช่างให้เจริญรุ่งเรือง สาม ในฐานะที่เป็นคนไทยเราควรศึกษาศิลปะความงาม สถาปัตยกรรม ทุกแขนงบ้าง ถ้ามีโอกาสเราควรศึกษา เราจะได้เห็นเปิดโลกว่าประเทศไทยของเรามันก็มีดีไม่แพ้กับต่างชาติชาติอื่นนะ ต่อไปเป็นบทเสภาสามัคคีเสวกตอน อะไรเนี่ย ตอนสามัคคีเสวกนะคะ ตอนสามัคคีเสวก อ่ะ มาดูบทวิเคราะห์นะลูก บทวิเคราะห์คุณค่าด้านเนื้อหา บทนี้กล่าวถึงคุณลักษณะของข้าราชการ ข้าราชการ ข้าราชบริพารที่ต้องมีความขยันขันแข็ง มีความซื่อสัตย์สุจริตในหน้าที่ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนเอง มีความรับผิดชอบหน้าที่ มีวินัยนู่นนี่นั่น ทำตามคำสั่งของเจ้านายผู้บังคับบัญชา มีความสามัคคีต่อเพื่อนพ้อง เพื่อนร่วมงาน และก็มีความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์นะคะอ่ะและก็ รัชกาลที่หกเนี่ยทรงเปรียบ เปรียบเสมือนกับบิดา ผู้บังเกิดเกล้านะคะเลยอยากให้พวกราชการต่างๆมีความจงรักภักดีนะคะสนิทสนิทชิดเชื้อต่อเพื่อนร่วมงานข้าราชบริพารก็เหมือนกับอะไรลูกเรือนะคะมีกษัตริย์เป็นหัวเรือมีข้าราชการเป็นลูกเรือซึ่งเราต้องเคารพนับถือกัปตันเรือที่ต้องควรมีวินัยรักษาหน้าที่ของตนเองนะคะมีความซื่อสัตย์ต่อผู้นำเนาะ อ่ะตัวอย่าง นะคะเหล่าเสวกตกที่กาลาสีควรนึกถึงหน้าที่นั้นเป็นใหญ่รักษาตนเคร่งคงตรงวินัยสมานใจจงรักพระจักรีไม่ควรเลือกที่รักมักที่ชังสามัคคีเป็นกำลังพลังสีควรปรองดองในหมู่ราชเสราชเสวีให้สมที่ร่วมพระองค์เราองค์เดียวกล่าวถึงว่าข้าราชบริพารควรมีวินัยรักษาหน้าที่ไม่รักคนนี้เลือกคนนี้เลือกปฏิบัติต่อคนนี้เพราะไม่รักคนนี้ไม่ควรทำนะคะ อ่ะต่อไปดูคุณค่าด้านวรรณศิลป์จากตอนสามัคคีเสวกบ้าง หนึ่ง เป็นการใช้คำง่ายๆสั้นๆเหมือนกันเลยอ่านปุ๊บเข้าใจปั๊บแม้ต่างคนต่างเถียงเกี่ยงแก่งแย่งนายเรือจะเอาแรงมาแต่ไหน ควรปรองดองในหมู่ราชเสวีให้สมที่ร่วมพระเจ้าเราองค์เดียว อ่ะ ต่อไปคุณค่าด้านวรรณศิลป์ด้านข้อต่อไป เป็นการอุปมาเปรียบเทียบให้เห็นจริง อ่ะ เช่น ประการหนึ่งพึงคิดให้จิตมั่น ว่าทรงทันเหมือนบิดาบังเกิดเกล้า เหมือนลูกเรืออยู่ในกลางหว่างวารี วารีแปลว่าน้ำอยู่ในท้องน้ำท้องทะเล ถ้าเรือล่มปุ๊บ ทำไม ทำยังไงกันดีนะคะ จงต้องจำต้องมีมิตรจิตสนิทกัน อันนี้เป็นการเปรียบเทียบ ถ้านักเรียนไปอ่านในบทกลอนจริงๆอ่ะ มันจะเป็นจำลองเหตุการณ์ที่ว่าลอยอยู่ในกลางทะเลกว้างขวาง มีลูกเรือเยอะ แล้วครั้งหนึ่ง เรือเนี่ยมันกำลังจะแตก ผู้ที่เป็นหัวเรือจะบังคับเรือยังไง พูดยังไงให้ลูกน้องที่เป็นลูกเรือเนี่ยเข้าใจและปฏิบัติไปในทางเดียวกัน ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ใช่ไหมคะ ถ้าเราผ่านวิกฤตตรงนั้นไปได้ เรือมันก็จะไม่ล่มไงเนาะ อ่ะ ความรู้ที่ได้รับนะคะ จากวรรณคดีเนี่ย อ่า บทเสภาสามัคคีเสวกตอน สามัคคีเสวกนะคะ อ่ะ ประเทศเปรียบเหมือนเรือที่เดินทางอยู่กลางมหาสมุทร ต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ และประคับประคองไปให้ถึงจุดหมายอย่างปลอดภัย ซึ่งเราต้องใช้ การร่วมแรงร่วมใจกัน โดยเฉพาะข้าราชบริพารต้องมีความสามัคคีปรองดองกัน อ่ะ ข้อคิดนำชีวิตค่ะ จบแล้วนะคะ สไลด์สุดท้ายค่ะ หนึ่งแหละค่ะ สามัคคีคือพลัง ทำให้ชาติเจริญรุ่งเรือง สอง ถ้าบุคคลนั้นมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่นะคะ ต้องมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ แล้วก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ให้มันดีที่สุด สาม เราต้องรักษาวินัยและจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ และสุดท้ายต้องมีความยุติธรรมต่อเพื่อนร่วมงานแล้วก็ทุกคนนะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับวันนี้วรรณคดีเรื่องบทเสภาสามัคคีเสวก ไม่ว่าจะเป็นตอนวิศวกันมาแล้วก็ตอนสามัคคีเสวกนะคะ ครูหวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้แล้วก็ความเพลิดเพลินที่เราได้เรียนกันในวันนี้นะคะ เดี๋ยวจบแล้วนักเรียนไปทำแบบฝึกหัดที่ครูจะส่งลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะคะ นักเรียนสามารถคลิกเข้าไปตอบคำถามได้เลย มีทั้งหมด สิบ ข้อนะคะสำหรับวันนี้ครูพลอยขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้แล้วไว้พบกันอาทิตย์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย